วันนี้ผมอยู่กันที่ท้ายเหมืองนะครับผม สวัสดีครับทุกคน เอ่อ วันนี้ผมอยู่กันที่ท้ายเหมืองนะครับผม เห็น เอ่อ ตรงนี้เขาเรียกว่าหน้าเทศบาลตำบลท้ายเหมืองนะครับ คือผมเพิ่งลงรถมา เพราะว่ามาจากต่างจังหวัดแล้วก็กลับบ้าน ถ้าให้ถามผมว่าท้ายเหมืองมีอะไรเที่ยว ผมอยากจะแนะนำเรื่องของ อาหารและก็ วิถีชุมชน เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ที่แรกที่ผมจะไปก็ผมขอไปหาอะไรกินก่อนแล้วกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปกิน ข้าวที่แรกกันเลยตรงนี้เรียกว่าร้านข้าวมันไก่จี้หอกนะครับผม โอเคนะครับผมทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านข้าวมันไก่ ซึ่งเป็นร้านที่ผมชอบมาก แล้วก็ต้องบอกว่าใครที่มาท้ายเหมืองเนี่ย แน่นอนครับผมว่าต้องมาลองกิน ข้าวมันไก่ร้านนี้แน่นอน คือร้านเนี่ยที่ป้ายชื่อร้านเนี่ยเขาอาจจะเรียกชื่อว่าร้านก้อยร้านอะไรนะครับผม แต่จริงๆแล้วคนท้ายเหมืองหรือว่าคนที่เนี่ยคนในชุมชนเนี่ยเขาจะรู้จักที่นี่กันว่าในนามของร้านข้าวมันไก่จี้ห่องนะครับผม จี้นี่ก็คือเป็นภาษาใต้ ภาษาภูเก็ต เอ่อ ภาษาท้องถิ่นนะนะ ภูเก็ตพังงาเขาจะใช้กันเรียกแทนว่าพี่สาว ก็เมนูนี้ก็ไม่ไม่ได้แพงมากก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาทครับผม คือจุดเด่นของเขาเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของ น้ำ น้ำซอสที่ไม่เหมือนที่ไหน เสร็จแล้วนะครับผมมื้อแรกของเรานะครับ มื้อเช้าก็เป็นข้าวมันไก่ โอเค หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเดินดู เอ่อ บริเวณชุมชนดีกว่า เออเดี๋ยวเรียกว่าพาไปดูบริเวณชุมชนว่าเฮ้ยชุมชน หนึ่งจุดสอง กิโลเนี่ยมันเป็นยังไง ผมขอพูดถึงจุดบอดของที่นี่แล้วกัน คือจุดบอดของ ของ ท้ายเหมืองเนี่ยชุมชนท้ายเหมืองเนี่ยน่าจะอยู่ตรงสี่แยกแห่งนี้นี่เอง ก็คือว่าคนส่วนใหญ่ที่มาจากภูเก็ต ถ้ามาจากภูเก็ตเขาก็จะเลี้ยวขวาไป แล้วก็ไปยังเขาหลัก หรือว่าตะกั่วป่านั่นเอง แล้วคนที่มาจากตะกั่วป่าส่วนใหญ่เขาก็จะ เลี้ยวซ้ายตรงขึ้นไปที่ภูเก็ต หรือว่าเข้าไปในเมืองพังงา ทางนี้ก็จะไปได้ แต่คุณเห็นไหมครับตรงนู้นครับผม คือมันจะไม่ค่อยมีใครที่จะเลี้ยวเข้าไปตรงโซนนู้น เพราะว่าข้างในน่ะต้องบอกว่ามันเป็น เอ่อชายทะเลเป็นชายหาดท้ายเหมือง เป็นชายหาดที่มีความยาวประมาณ สิบสี่ กิโล แต่ที่นั่นเนี่ยไร้ซึ่งผู้คนไร้ซึ่งนักท่องเที่ยว ก็นี่แหละครับ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูรถทัวร์คันนี้แล้วกัน ดูครับผม เห็นไหมครับ ป๊าบ เขาก็จะเลี้ยวขวาไป
Okay.
มันยากที่คน มันยากที่คนจะมาแวะ หรือว่าคนที่จะเข้าไปตรงหาดท้ายเหมืองเนี่ย มันทำให้ท้ายเหมืองอะยังยังยังเป็นเมืองที่ยังไม่ค่อยได้รับความนิยมในการท่องเที่ยวสักเท่าไหร่ โอเค นี่เราก็ถึงชุมชนเมืองที่ผมบอกว่ามีความยาว หนึ่งกิโล หนึ่งจุดสอง กิโลนะ
ในอดีตที่นี่เคยเป็นท้ายสุดของเหมืองแร่ เราเลยเห็นการผสมผสานของบ้านเรือนที่มีกลิ่นอายแบบจีนและโปรตุเกสหน่อยๆในบางหลัง และการเกาะกลุ่มกันของบ้านหลายหลังจนเป็นชุมชนขนาดเล็ก ทำให้รู้ว่าในอดีตที่นี่เคยเจริญรุ่งเรือง เพราะเมื่อมีการทำเหมือง ทั้งคนและเครื่องจักรก็จะเข้ามายังสถานที่ที่มีแร่ดีบุก ทำให้ที่นี่ถูกเรียกสั้นๆว่าในหลาดหรือในตลาดนั่นเอง หลายๆร้านค้าก็ยังคงสภาพไว้ให้เป็นเอกลักษณ์ถึงแม้มีการพัฒนาเข้ามาถึง แต่หลายคนยังใช้วิถีชีวิตแบบในอดีต โดยที่เทคโนโลยีทำอะไรพวกเขาไม่ได้เลยจริงๆ
คือจริงๆผมจะบอกว่าร้านห่อหมกเนี่ยเป็นร้านที่ผมชอบมากครับผม แต่ว่าวันนี้เขาปิด เสียดายมาก คือผมจะบอกว่าเฮ้ยร้านห่อหมกนี่เป็นร้านที่แบบอร่อยมากๆ ใครมาท้ายเหมืองนี่ต้องมาแวะซื้อห่อหมกที่นี่เลยนะครับผม ใครมาที่นี่ต้องแวะกินเลยนะครับผม เนื้อปลานี่เนื้อปลาสดๆ แล้วก็เขาทำใหม่ทุกวัน เดี๋ยวผมจะพาไปดูความรุ่งเรืองดีกว่า เรียกว่าไปดูความรุ่งเรืองของท้ายเหมืองในอดีต คือเมื่อก่อนเนี่ยท้ายเหมืองเนี่ยเขาจะมีโรงหนังอยู่สองโรง ก็คือโรงหนังโคลัมเบีย แล้วก็โรงหนังทวีผล ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็คงเป็นแค่เรื่องเล่าที่เราเก็บเอาไว้เล่าสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน แล้วก็มีสถานที่ที่ยังเป็นที่ให้น่าจดจำอะนะ
ข้าวเหนียวหลามค่ะ
อ่ากระบอกละเท่าไหร่อ่ะ
มันจะมี
ราคาค่ะ ถ้าบอกใหญ่ก็ห้าสิบบาท
อ่าแล้วข้าวเหนียวหลามเนี่ยมันมีกี่กี่แบบอะคะ
มันมีมันมีเหนียวขาว เหนียวดำแล้วก็มีแบบใส่ถั่วค่ะ
อืม
แต่อันนี้จะทำไม่ใส่ถั่วเพราะว่ามันจะไว้ได้หลายวัน
อืม โอเค งั้น ปกติก็ไม่เคยกินนะแต่ว่าเดี๋ยวช่วยอุดหนุนดีกว่า เอาข้าวเหนียวดำ
เอากระบอกขนาดไหนอะคะ
เอา
ขนาดนี้ได้ไหม
ได้ครับผม
แรกก่อนเหนียวอะไร อันนี้ค่ะ
ไม่ต้องใส่ถุงครับ ไม่เป็นไร
สามสิบบาทค่ะ
โอเค แป๊บนึงนะครับ วันนี้เนี่ยผมพักที่อุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองนะครับผมเพราะวันนี้เป็นวันเสาร์แล้วก็ ผมอ่ะกะไว้ว่าจะกางเต็นท์ที่นั่น คือผมไม่ทราบว่าค่ากางเต็นท์เนี่ย ผมรู้สึกว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณสามสิบบาทค่าปักสมอ แต่วันนี้ผมไม่ได้เอาเต็นท์มา โอเคครับผม ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้จักรยานมาแล้วแล้วเราก็ได้เต็นท์มาแล้วที่ผมได้เช่าไปยังทางเอ่อเพจที่ผมบอกไปนะครับผมก็นี่ก็เป็นจักรยานแล้วก็เต็นท์ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปกางกันที่อุทยานนะครับ ก่อนที่จะไปที่อุทยานนะครับผมเดี๋ยวเราจะ พาไปที่หนึ่งก่อน ตอนนี้ผมก็อยู่ในศาลเจ้านะครับผม ซึ่งเป็นศาลที่ที่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ คือต้องบอกว่าผมเป็นคนที่นี่ก็จริงแต่ว่าผมไม่เคยเดินเข้ามาที่นี่เลยสักครั้ง
ศาลเจ้าเล่งซั่นเก้งเนี่ยเป็นศาลเจ้าที่คนในชุมชนเลื่อมใสและศรัทธากันมาก ในทุกปีที่มีเทศกาลถือศีลกินผัก ที่นี่ก็จะเต็มไปด้วยผู้คนมากมายที่นุ่งขาวห่มขาว เพื่อมาไหว้พระที่จะเริ่มต้นเทศกาลถือศีลกินผักใน สิบ วันนะครับ เขาว่ากันว่าองค์เจ้าซูกง ของที่นี่เนี่ยได้เคยสร้างปาฏิหาริย์ที่ทำให้คนในชุมชนและชุมชนใกล้เคียง กราบไหว้และเป็นเรื่องที่เล่ากันรุ่นสู่รุ่นมาจนถึงทุกวันนี้ สำหรับการเดินทางเข้ามายังหาดท้ายเหมือง ก็สามารถที่จะขับรถเข้ามาได้เลยไม่ยาก โดยทางสัญจรก็ค่อนข้างที่จะสะดวก แม้แต่รถจักรยาน ก็ยังมีเลนแยกออกไป ที่ทางหน่วยงานบริหารท้องถิ่น เขาเล็งเห็นถึงความปลอดภัย และส่งเสริมเพื่อให้คนในชุมชน หันมาใช้จักรยานกันมากยิ่งขึ้น เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง และที่สำคัญมันเป็นอีกทางหนึ่งที่จะช่วยลดภาวะโลกร้อนได้ในปัจจุบัน เข้ามาเพียงหนึ่งกิโล เราก็จะเจอกับถนนเลียบหาดที่มีความยาวไปจนถึงเขตอุทยานด้านในประมาณ สิบ กิโล ที่เต็มไปด้วยทรัพยากรที่ยังสมบูรณ์เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเป็นที่มาว่าทำไมหาดท้ายเหมืองจึงมีเต่าทะเลขึ้นมาวางไข่แทบจะทุกปี และเมื่อปีที่ผ่านมาก็มีเยอะกว่า สิบ หลัง ซึ่งจะหาที่ไหนที่สมบูรณ์แบบนี้ในประเทศไทย คงหาไม่ได้แล้วล่ะ เลยทำให้ในทุกๆปีในช่วงต้นเดือนมีนาคม ที่นี่จะมีเทศกาลปล่อยเต่า เพื่อนำไข่ที่เต่าขึ้นมาฟัก ปล่อยลงกลับสู่ท้องทะเล
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อุทยานแห่งชาติแล้วนะครับผม ไร้ซึ่งผู้คนจริงๆครับที่นี่ไม่มีใครเลย อาจจะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงพายุด้วยแหละครับผมก็เลยไม่มีคน เดี๋ยวเราไปติดต่อสถานที่ เดี๋ยวเราไปติดต่อสถานที่เพื่อที่จะปักสมอหรือว่ากางเต็นท์ดีกว่านะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปกางเต็นท์กัน พอเราไปกางเต็นท์กันปั๊บ เดี๋ยวเราก็จะไปหากิจกรรมทำกัน ดูว่าที่ท้ายเหมืองเนี่ยมีที่เที่ยวที่ไหนบ้าง โอเค โหเจ้าหน้าที่น่ารักมากเลยนะครับผมก็ตอนนี้เรามาเออเสียค่าธรรมเนียมเพื่อปักสมอที่นี่นะครับ ในราคา สามสิบ บาทต่อ หนึ่งคืน แล้วก็หนึ่งคนครับผมจริงๆทุกๆวันอาทิตย์เนี่ยต้องบอกว่าที่ชุมชนแห่งนี้เนี่ยเขาจะมีกลุ่มที่เขาจะทำกิจกรรมเก็บขยะกันในเช้าวันอาทิตย์ของทุกๆวัน ชื่อ Task Mission ท้ายเหมือง ซึ่งเป็นกลุ่มที่คนในชุมชนเพียงไม่กี่คนที่ร่วมกันมาในทุกๆวันอาทิตย์ ผมจะเล่าอะไรให้ฟังครับผม คือผมเคยไปเที่ยวหลายๆที่อย่างเช่นอินโดนีเซีย แล้วก็ เกาะหลายๆเกาะเลยที่เขามีชื่อเสียง แล้วก็หลายๆคนพยายามที่จะ บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อที่จะมาเที่ยว ผมรู้สึกประทับใจในทะเลไทย หลายๆแห่ง เพราะว่าบ้านเรานี้ต้องบอกว่า นอกจากทะเลสวยน้ำใสแล้วเนี่ย เราอ่ะยังช่วยกัน กันกันเรายังช่วยกันเก็บขยะแล้วก็ทำความสะอาด เอ่อหน้าหาดหน้าชายหาดของเรานะ มันทำให้ชายหาดหลายๆที่ในประเทศไทยเนี่ย เรียกว่ามีชายหาดที่สวยงามดีกว่า อืม ผมดูนี่วันก่อนผมไปเกาะเกาะหนึ่งมาผมขึ้นรูปให้ดู ทุกๆครั้งที่มีมรสุมเข้า ในช่วงกลางคืน พอเช้าวันไหนที่เราลงทะเล ผมสังเกตดูประมาณ สองสาม ครั้งแล้ว ผมจะเจอขยะแบบนี้ตลอด ไม่ใช่แค่คนไทย ที่ ทำให้ขยะมันเกิดขึ้น คือขยะมันอยู่ในทะเลมาตั้งนานแล้ว ขยะมันอยู่ในทะเลมาตั้งแต่ ก่อนรุ่นที่เราจะเกิด หรือว่ามันทับถมกันหลายๆปี มันอยู่ในทะเล มันทำลายทรัพยากรไปเป็นจำนวนมาก จนหลังๆเนี่ย เราก็ได้รู้แล้วว่าพลาสติกหรือว่าพวกขยะทะเลเนี่ย มันทำให้สัตว์แล้วก็สิ่งมีชีวิต แล้วก็ระบบนิเวศเนี่ยเสีย เราก็เลยหันมารณรงค์กันไม่ทิ้งขยะ แล้วก็ช่วยกันทำความสะอาดทั้งบนหาดแล้วก็ในทะเล ก็มีหลายๆกลุ่มจิตอาสาที่พยายามที่จะทำมัน เราอาจจะลดมันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยก็ให้ได้เป็นแค่ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ที่เราอะได้ช่วยมัน เราได้ช่วยโลกเอาไว้ สำหรับสิ่งที่เราเตรียมมาวันนี้ก็มีน้ำเปล่า แล้วก็ถุงกระสอบ แล้วก็โทรศัพท์ แล้วก็โกโปร นี่แหละครับที่เราเตรียมมา กับหัวใจ แน่ เป็นทางที่สวยมากเลยครับผม คือ เราถึงเกือบๆในปางแล้วนะครับผมสุดในปาง โอ้โห ขยะเยอะมาก นี่น่าจะเป็นขยะมรสุมที่ทะเลพัดเข้ามานะครับ ในช่วงที่ มีมรสุม จริงๆช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่แบบมีพายุหนักอยู่นั่นแหละครับ แต่ก็ไม่ได้ถือว่าหนักมาก อึ๊บ เราจอดรถไปตรงนี้แล้วกันครับ โอเคครับผมผมรู้สึกว่าขยะมันเยอะมากเก็บแป๊บเดียวก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับวันนี้ เพราะว่า ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่ยังอยู่ในมรสุมนะ ดูดิครับ เห็นไหมครับ เนี่ยตามทางเดินแล้วก็ตรงโซนเนี้ย คือขยะเยอะมากเลยครับ เห็นไหมครับ คืนนี้ ขยะมันมาจากทะเลนะครับทะเลเอาขึ้นมา เยอะมากจริงๆ เก็บเท่าไหร่ก็ไม่หมดหรอกครับ แต่ดีกว่าไม่เก็บเลยครับ โอเคลุย โอเคครับทุกคน โอเคนะครับ คือ ถุงเนี้ยต้องบอกว่าเป็นถุงที่ใหญ่มาก เกือบจะเท่าตัวผมเลย แต่ มันก็หนักแล้วด้วยแล้วก็เราก็หาได้แค่นี้ อืม สำหรับใครที่สนใจทำกิจกรรมแบบนี้นะครับถ้าสมมุติว่า ใครได้มาที่ท้ายเหมือง หรือคุณมาในโซนนี้เนี่ยสามารถมาได้ทุกๆวันอาทิตย์ ก็จะมีกิจกรรม ที่ทางจิตอาสาของคนท้ายเหมืองที่เขาจัดขึ้นมานั่นก็คือ Trash Mission ท้ายเหมืองนะครับผมก็สามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมกับเขาได้โดยเข้าไปตามที่เพจตรงนี้นะครับ ครับผม ก็หรืออีกช่องทางหนึ่ง หากใคร มาแล้วอยากที่จะ มาช่วยโลกกับเรา ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการ ช่วยกันรักษา แล้วก็ไม่ทิ้ง แค่นั้นก็พอครับผม สามารถมาร่วมได้กับ กรมอุทยาน แห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองนะครับในวันที่ ยี่สิบ ของทุกเดือนเขาก็จะมีกิจกรรมเก็บขยะกัน ที่หน้าชายหาดโดยเจ้าหน้าที่ของหน่วยงาน อุทยานนี่แหละครับผมก็ตอนนี้ก่อนที่ แบตของผมจะหมดแล้วก็ เดี๋ยวเราก็กลับไปที่แคมป์กันถุงขยะนี้เดี๋ยวเราก็เอาไปไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าเรามาเก็บขยะแล้วก็ไม่สามารถที่จะ เอากลับไปได้เพราะมันหนักมาก ก็เดี๋ยวเราไปแจ้งเจ้าหน้าที่กันครับ อันนี้เป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งครับผมที่จะบอกว่าเฮ้ยพวก พวกเอ็นพวกเชือกพวก แหอะไรพวกนี้ที่มันอยู่ในทะเลเนี่ยครับ มันอันตรายกับสัตว์ทะเลจริงๆดูสิครับนี่ขนาดปลาเนี่ยครับ เขาโดนรัดจนตายเลยนะครับ คือแล้วถ้าเป็นเต่าทะเลล่ะครับ เป็นสัตว์ใหญ่ๆอย่างเงี้ย มันก็น่าเศร้านิดนึงนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่ ซากเรือขุดแร่โบราณนะครับ นี่นะครับเราอยู่กันที่เรือขุดแร่โบราณนะครับผมซึ่งจอดอยู่ที่นี่ตั้งแต่สมัยผมเกิดมาแรกๆก็คือ มีเรือนี้อยู่ตรงนี้แล้วครับผม แต่ว่าก็ไม่มี ใครกล้าที่จะเข้ามาในช่วงแรกๆก็แบบเพราะมันลึกมากตรงนี้ แต่เดี๋ยวนี้มีคนมาเที่ยวเยอะแล้วครับผมมีคนมาแล้วก็มาดูซากเรือ ตรงนู้นก็จะมีเฟืองเรือนั่นแหละครับผม อืม โอเคครับ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกัน
ก็อย่างที่บอกว่านี่คือเรือขุดแร่โบราณที่จอดตั้งอยู่ที่นี่ตั้งแต่ท้ายเหมืองยังเป็นชุมชนที่มีการทำเหมืองแร่กันในอดีต แต่ในครั้งที่สัมปทานการขุดแร่ดีบุกหมดไป การที่จะนำเรือหรือเครื่องมือต่างๆออกไปนั้นมีต้นทุนสูง บริษัททำเหมืองแร่เลยทิ้งเรือลำดังกล่าวเอาไว้ เหลือไว้เพียงเศษซากที่สร้างไว้เพียงความทรงจำ และเรื่องราวสู่ลูกหลานของคนที่นี่ ตรงจุดนี้เราเรียกว่าสุดเขตในปาง ซึ่งตั้งอยู่ในเขตอุทยานเขาลำปีหาดท้ายเหมือง เป็นจุดที่ผมคิดว่าทะเลสีสวยที่สุดละ ฟ้าสวย น้ำใส ทรายขาว และที่สำคัญที่นี่ไร้ซึ่งผู้คน เลยทำให้ที่นี่เป็น private zone อีกที่หนึ่งสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะมาสัมผัสกับธรรมชาติที่สงบสงบ จริงๆห่างจากจุดนี้ไปก็มีเขาหน้ายักษ์ ที่มีตำนานและเรื่องเล่าที่เล่าต่อกันมาแบบผิดเพี้ยนหลายอย่าง แต่ใครอยากรู้ก็ต้องลองไปดู เพราะการเดินทางจากจุดนี้ไป ก็ไม่ง่ายเลยทีเดียว
เช้านี้นะครับผมก็เลือกเป็นที่จะมากินขนมจีน ขนมจีนร้านนี้นี่ครับเขาก็เปิดมา เป็นเวลาตั้งแต่ผม นานมากแล้วแต่คือตั้งแต่ผมเกิดนี่คือผมมากินร้านนี้ตั้งแต่ผมอายุประมาณ สี่ขวบห้าขวบ จนตอนนี้เนี่ยที่นี่ก็ยังแบบเป็นที่ที่ผมเลือกที่จะมากิน ถึงแม้ว่าเขาจะเอ่ออายุเยอะไปแล้วนะครับผมคนขายเนี่ยตั้งแต่ผมเห็นตั้งแต่สาวๆจนตอนนี้เนี่ยแก่ไปหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันเลยนะครับผม อย่าลืมนะครับผมใครมาที่นี่ก็ต้องมาที่นี่นะครับ
ร้านจี้เขียวเป็นร้านขนมจีนร้านแรกๆในสมัยก่อน ที่เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนมีโต๊ะเดียวยังไง ตอนนี้ก็ยังคงมีโต๊ะเดียวเหมือนเดิมนั่นแหละ จุดเด่นของเขาคือแกงไตปลาที่หอม และมีมะละกอและก็มัน และปลาตัวเล็กตากแห้งที่กรอบไม่เหมือนที่ไหน
เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปที่ที่หนึ่งครับผม ผมว่าที่นี่คง ไม่จัดอยู่ในรายชื่อของที่ท่องเที่ยวแต่ ผมว่าที่นี่น้ำมันใสดี เดี๋ยวลองพาไปดูครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ตรงนี้เขาเรียกว่าขุมน้ำท่าแตงนะครับผม ซึ่งดูครับผมสีน้ำสวยมาก ตรงนี้เป็นขุม น่าจะเป็นบ่อขุดทรายนะครับผม แล้วก็ผมว่าตรงโซนนู้นน้ำน่าจะค่อนข้างที่จะลึก แต่ว่าเขาก็มีโซนกั้นเอาไว้ ว่าเออเราควรที่จะเล่นน้ำได้ประมาณไหน แล้วก็โซนไหนที่เราไม่ควรไป ไม่ไม่ควรไปนะครับ นี่บรรยากาศรอบๆนะครับผม นี่วันนี้ขนาดอากาศไม่ดีนะครับ ปกติน้ำนี่จะสีเขียวมรกตเลยนะครับ ดูสวยไหมครับ ขึ้นรถเลยนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรา ได้รถแล้วนะครับ ตอนนี้ คือไม่ปั่นจักรยานไปเอ่อแต่ว่าเรานั่งรถ สองแถวไป ซึ่งรถสองแถวนี่ก็ผ่านตรงโซนนี้ประจำแต่ว่าเราก็ต้องรอหน่อยนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นรถ หลายคนมันต้องรอคนหลายๆคน ถึงจะออกได้ โอเค เดี๋ยวเราไปที่ร้าน บายบายกันครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านบายบาย แอทท้ายเหมืองแล้วนะครับผม จริงๆร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่เขาเพิ่งเปิดตัวได้ยังไม่ถึงปี แต่ว่า ดูครับผม บริเวณรอบๆนี้ก็จะเขียวไปด้วยต้นไม้ ดอกไม้ แล้วก็พวกพืชผักสวนครัว ที่เขาปลูกขึ้นแล้วก็ปรุงอาหารทำกันที่นี่เลย ให้นักท่องเที่ยวหรือคนที่มาเยือนที่นี่ได้กินกันเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับว่าที่นี่มีความพิเศษยังไง แล้วก็ทำไมเราถึงควร ที่จะต้องมาที่นี่ มากินที่นี่ มาเช็คอิน ถ่ายรูปที่นี่ ไปดูกันครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้อาหารมาแล้วหลังจากที่ผมได้คุยกับพี่เจ้าของร้านเขานะครับ ก็วันนี้เมนูของเรามีอะไรบ้าง วันนี้เมนูของเรามี
ยำถั่วพูค่ะ
ยำถั่วพูอันนี้
ใช่ กุ้งผัดเห็ดน้ำมันหอย
ครับผมแล้วก็
แล้วก็น้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิ
ไข่เจียวชะอม
ไข่ไข่เจียวชะอมนะครับ แล้วก็อันนี้วุ้นใช่ไหมครับ
ใช่ วุ้นอัญชัน
วุ้นอัญชันอัญชันนี่เก็บในนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ในสวนเลยค่ะ
ครับผมอันนี้ครับ
น้ำอัญชันค่ะ
อันนี้เป็นน้ำอัญชันนะครับอ่า
อัญชันมะนาว
อัญชันมะนาว ซึ่งทุกอย่างที่เราได้มาเนี่ยก็เราเก็บจากในสวนเนี่ยครับ พี่เขาก็ปรุงแล้วก็ เอามาทำอาหารให้เรากันตรงนี้เลย โอเค เดี๋ยวผมจะคุยกับพี่เขาแล้วก็จะให้ภาพมันไปดูบรรยากาศ รอบๆนะครับว่าที่นี่เป็นยังไง โอเค เดี๋ยวเรากินไปด้วยแล้วก็เล่าไปด้วยครับผม โอเคครับ
นั่นแหละครับผมเมนูที่เราได้มาทั้งหมดนี้ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากผักออร์แกนิกที่ปลูกกันในฟาร์มแห่งนี้เนี่ยแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นอัญชัน ถั่วพู เห็ดนางฟ้า แตงกวา ไข่ไก่ ก็มาจากการเพาะปลูกขึ้นของทางฟาร์มแห่งนี้นั่นเอง ผมชอบที่นี่ตรงที่เจ้าของฟาร์มเขาลงมือทำเองเกือบจะทุกอย่าง นอกจากทุกจุดจะถ่ายรูปได้แล้ว ยังถูกเอาไปต่อยอด ทำประโยชน์อย่างอื่นได้อีก เช่น ตะไคร้หอมที่นอกจากจะเอาไว้ไล่ยุงแล้ว หากยอดมันสูงก็จะตัดเอาไปรองเป็นที่นอนไก่ และยังเอาไปต้มเพื่อทำเป็นเทียนกลิ่นตะไคร้ ไว้คอยจุดเวลามีคนมาพักผ่อนในฟาร์มแห่งนี้ พืชและไม้ดอกทุกชนิดถูกสลับเปลี่ยนกันไปตามฤดูกาล สองสาม เดือนดอกไม้แต่ละชนิดก็จะถูกปรับเปลี่ยนออกไป ทำให้ทุกครั้งที่มาที่นี่ก็ จะมีความรู้สึกที่แตกต่างกันในทุกๆสามเดือน หากไม่ใช่ขาจรที่อยากจะค้างคืนดูดาว ก็สามารถเลือกพักได้เช่นเดียวกัน โดยรอบๆของที่นี่จะถูกโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ ตื่นเช้ามามีสายหมอกในบึงกว้างที่อยู่ด้านหน้ากับสวนดอกไม้ที่แน่นอนว่า ต้องให้ความสบายตาไปกับสีสันของมันแน่นอน
นี่ก็เป็นร้าน Bye Bye at ท้ายเหมืองนะครับผม สเต็ปของร้านนี้ก็อย่างที่ผมได้เล่าไปนั่นแหละครับผมก็เป็น ถ้าจะเรียกว่า Eco System Business ก็อาจจะเรียกอย่างนั้นได้ เพราะว่าที่นี่ก็มีการหมุนเวียนของพืช แล้วก็นำมาประกอบอาหาร มีการ ใช้วิถีชีวิต เรียกว่าอาจจะไม่ชีวิตแบบเรียลแต่แบบ เราเข้ามาถึงปุ๊บเราก็จะเห็นเลยว่าชีวิตมันหมุนเวียนไปแบบนี้ โอเค สำหรับวันนี้นะครับผมก็ หลายคนคงเห็นภาพมากขึ้นในการที่จะมาเที่ยวท้ายเหมืองนะ ใครที่จะมาเที่ยวท้ายเหมืองเนี่ยก็สามารถที่จะมาตามไทม์ไลน์นี้ได้ ท้ายเหมืองเนี่ย คนส่วนใหญ่อะเห็นว่าเป็นเมืองทางผ่าน แต่อย่างที่ผมบอกไปครับผม ผมไม่อยากให้ที่นี่เป็นแค่ทางผ่านอีกต่อไปครับผม อย่าลืมมากันนะครับผมท้ายเหมือง จังหวัดพังงาครับผม ใครที่มาที่นี่แล้วก็เช็คอินได้ตามร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวหลาย ๆ ที่ที่ผม ได้แนะนำไป ก็อยากให้ทุกคนได้มาลองเปิดประสบการณ์ใหม่ ๆ ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ